สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 แล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปแรกลงให้แล้วเนาะ ลาวสตาร์สายขยัน หันมาทางนี้ กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัว ให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุด เป็นจังใดพี่น้องคะ เป็นจังใดมื้อวานฮานอยของลับนางฟ้าแตก 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวบน มีผู้ใดได้ผู้ใดตามเพิ่นบ่ เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะ 3 ตัวกะเข้าตัวเน้นตัวเจาะ 2 ตัวกะเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของลับนางฟ้าบ่น้อ ดีใจกับคนที่ได้นะคะ แต่ถ้ายังไผมาบ่ทันได้ มื้อนี้ไปใหม่ตามต่อตามติด ห้ามกระพริบสายตา ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้า แล้วก็ยังบ่แล้วเด้ รอบปกติเพิ่นก็ไป 0550 เอา บ่แม่นแตกบนล่างบ่ คือเป็นทรงนั่น มาดามเขียนผิดหรือเขียนถูก คือจั่งบนก็คือ 950 ล่างคือ 05 บนได้เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่ แม่นบ่ คุณมาดาม คุณมาดาม รอบปกติออกหยังพ่อแม่พี่น้องบาดนี่ เอาแล้วเด้ งานเข้ามาดามอีกแล้วเด้ บ่แม่น 90 ตัวล่างน่ะคุณมาดาม โอ้ย เขียนไว้อยู่พ่อแม่พี่น้อง เขียนไว้อยู่ บนออก 950 ล่างออก 09 เจ้าคือไปเขียน 59 โอ้ พวกเจ้าอยากให้เพิ่นออกทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง หัวกะเหลียวเบิ่ง โอ้ย หัวกะตื่นบ่มาดาม เป็น 09 เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่ะ โอ้ยเนาะ อยากให้แตกทั้งบนทั้งล่างบ่ มันเป็นไปบ่ได้ แม่นเจ้าเขียนเพิ่นก็บ่ให้คือเก่า เพิ่นก็เบิ่งคือกัน อ้าว ไผสิตามของลับนางฟ้าบัดนี้ ยับมา มีใครได้ใครตามลับนางฟ้าไหม คันได้คันตามดีใจนำ ผู้ใดบ่ทันได้บ่ทันตาม มื้อนี้ไปใหม่ตามต่อ เจ็ดเซียนดังเหมือนเดิม เพิ่มเติมจะเป็นความปังไหม เลขลับนางฟ้าให้มา รูดลาวพัฒนา โอ้ รูดลาวพัฒนา รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 0 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 08 09 28 29 เบิ้ลก็จะเป็น 00 22 3 ตัว 3 หาง 028 029 002 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 09 29 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 029 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใครดีใจกับคนที่ได้พ่อแม่พี่น้องค่ะ แตก 3 ตัววันนี้แม่ป้าดดีใจนำเด้อเนาะ ลับนางฟ้ากราบขอบบุญขอบคุณลับนางฟ้าหลายเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดี เข้าไป 0550 รอบปกติเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ตามตัว ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มา 7 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูด 2 ตัว 4 หาง เพราะว่าบ่ได้ให้หลายหางก็ถือว่าผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันละ1รอบ2รอบเนาะแตก3ตัวก็เยอะมากสายขยันผู้ใดไปก็รู้กันตามชอบของใครตามของคนนั้นชอบของใครจิ้มของคนนั้นเนาะค่ะเนาะล็อกกี้พารวยให้มา7 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูด2 ตัว 4 หาง 7 8 7 9 9 8 9 0 เบิ้ลก็จะเป็น 7 7 9 9 3 ตัว 3 หาง 7 9 8 7 9 0 7 9 9 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 7 9 8 9 9 8 ค่ะ 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 798 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามล็อกกิ๊กพารวย คนสวยใจดี ไปต่อเป็นของลับของอัน เป็นของอันเลขมีที่มาโอ้ยเว้าไปก็เว้ามาก็สิหลงเพิ่นเลขมีที่มาก็ไปรอบพิเศษเด้อค่ะเด้อไปรอบพิเศษ36ตรงๆเขาตัวเน้นตัวจอมื้อนี้ไปไม่ตามตัวเลขมีที่มาให้มารูด4 หน่วยถึง5 หน่วย6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 6 9 6 0 8 9 8 0 เบิ้ลก็จะเป็น 8 8 6 6 3 ตัว 3 หาง 6 8 9 6 8 0 6 6 8 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 8 9 8 0 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 689 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ได้ไปรอบปกติเด้อค่ะเด้อไปรอบปกติ เข้าไปที่05คือกันเอ้าหมู่เจ้าคือจังนัดพอกันคักแท้ตัวอื่นบ่ไปเลยติไปแต่ตัวเดียวกันเป็นตา FC มันแท้ใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เซียนหนุ่มให้มารูด 4 นอยถึง 5 นอย 6 กับ 4 4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 41 42 61 62 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 461 462 446 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 05 เอ้ยหน่วย <laughs> เน้นไปที่ 2442 พ่อแม่พี่น้อง 42 62 3 ตัวเน้นไปหางเดียวเม็ดเดียว 462 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ได้ไปหนึ่งรอบก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่นบ่ดีใจกับคนที่ได้คนที่ยังไม่ได้ไปต่อเป็นจังใดของดารามาดามอ่ะขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทาง คุณมาดามเป็นจังใดมื้อวานนี่แตกบนล่างพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไปรอบแรกรอบกาชาดบ่ไปตามเป้าหมายที่วางไว้วางไว้คือรอบพิเศษ ของดารามาดาม แต่ว่าไปเข้ารอบกาชาดเข้าตัวเน้นตัวเจาะบนล่างค่ะ 68 โอ้ 69 ล่างตรงๆ 89 บนตัวกลับ แต่ว่าเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ว่าบ่แตก 3 ตัวเกือบแตก 3 ตัวเป็น 6 เนาะของเพิ่นเป็น 5 เนาะ598 ของมาดามเป็น 698เอามื้อนี้ไปใหม่ตามต่อใครสิตามของดารามาดามเริ่มมีคู่แล้ว เริ่มมีคู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง มาดามให้วันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 8 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 89 80 09 01 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 3 หาง 809 801 880 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 80 09 3 ตัวเน้น 2 หาง 809 880 นะคะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้บ่แน่เด้อาจจะแตก 3 ตัวพุ่นแล้วเนาะเว้าดังเด้เพิ่นเลขเข้าแน่เนาะเอาไปต่อบัดนี้เป็นของไผเป็นของใคร ชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง เอาซองสุวรรณเจ้าคือบ่ไปเฮ้ยซองสุวรรณบ่ไปตัวนี้เมื่อวานว่ามันไปหมดซุคนอยู่มื้อนี้ไปใหม่เด้อซองสุวรรณให้มารูด4 นอยถึง 5 นอย 8 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 28 38 20 30 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 3 หาง 820 830 880 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 20 30 3 ตัวเน้น 2 หาง 820 830เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของส่องสุวรรณเนาะเน้นที่0รูดที่0มือนี้เดี๋ยวไปไม่ไปต่อขอบคุณขอบคุณ ช่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของช่อเชษชัยคือบ่ผ่านเนาะช่อเชษชัยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ตามตัวช่อเชษชัยให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย8กับ0คือกันเนาะ2ตัว4หาง81 82 01 02เบิ้ลก็จะเป็น88 00 3ตัว3หาง800 081 082 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่81 82 3ตัวเน้น2หาง081 082แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของ เด่นอันฮานอยพ่อแม่พี่น้องมานบ่พ่อแม่พี่น้องมานบ่เด่นเขาคักเขาแน่มื้อวานเขาสองรอบไปรอบแรกเลย9889รอบแรกเนาะแล้วก็ต่อด้วยรอบปกติ0990เข้าไปสองรอบสามคู่มื้อนี้มาตามมาต่อไผสิไปกับเลขเด่นรูด4หน่อย เลขเด่นรูด4หน่อยเบิ่งประวัติจักหน่อยบ่พ่อแม่พี่น้องประวัติยาวเด้ประวัติหลายเด้คุณแต่ว่าจับคู่บ่เข้านี่ก็เข้านี่ก็จับคู่บ่เข้านี่เข้าโอ้ก็มีเข้ามีหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออันนี้ก็จับคู่เข้าอันนี้ก็จับคู่เข้าไปสองรอบอ้าวเข้าหลายก็หลุดอยู่เข้าหลายก็หลุดมื้อนี้ไปใหม่เลยตามเลขเด่นรูด4หน่อย8เม็ดเดียว ตัวรองมี0มี4 3 2ตัว3หาง80 84 04แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่น รูด4หน่อย คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ